เดอะมาร์โคนี เรสเปค ค่ะ โครงการทาวน์เฮาส์นะคะ มาบตาพุด อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ซอยเสริมสุวรรณค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ แหม่มมาโคนี่ค่ะ พามาเยี่ยมชมค่ะ ทาวน์เฮาส์นะคะ ตอนนี้ก็คือเก็บงานใกล้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ทั้งหมด ชุดนี้นะคะ ก็ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็จองสำรองได้นะคะ ยังมีอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เรากำลังเริ่มจะก่อสร้างนะคะ แวะมาเยี่ยมชมดูตัวอย่างบ้านจริงก่อนได้นะคะ ถนนด้านหน้ากว้าง หก เมตรค่ะ เป็นสไตล์ Modern Contemporary นะคะ รูปลักษณ์แบบนี้เลยค่ะ ด้านหน้าของโรงจอดรถนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบประตูเปิดออกได้เต็ม เต็มบานค่ะ เปิดได้เต็มช่องทางเข้าด้านหน้าของตัวบ้านเลยค่ะ สามารถจอดรถได้สองคันค่ะ แต่ถ้าเกิดบ้านสวัสดีค่ะ แต่ถ้าเกิดบ้านไหนนะคะ มี รถคันเดียวก็ เว้นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไว้ทำสวนได้ หรือถ้ามีสองคันก็สามารถเปิดประตูออกได้ทั้งสองข้างแบบบานเต็มชิดกำแพงด้านซ้ายด้านขวาได้เลยค่ะ เข้าไปจอดได้สองคัน อันนี้ก็ช่างเริ่ม เก็บงานรายละเอียดทำความสะอาดตัวบ้านนะคะ ติดตั้งถังน้ำปั๊มน้ำนะคะ ที่นี่นะคะ บ้านทาวน์เฮาส์ขนาดสามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งครัวไทย จอดรถด้านหน้าบ้านได้สองคันนะคะ ประตูโรงจอดรถเปิดบานเต็มแบบนี้ได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ ฟรีโอน ฟรีจำนอง ฟรีแอร์ ฟรีเคาน์เตอร์ครัว ฟรีถังน้ำ ฟรี ปั๊มน้ำนะคะ ดำเนินการวิเคราะห์ยื่นกู้เอกสาร ทุกธนาคารให้ลูกค้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ สามารถเข้าได้ทุกธนาคารนะคะ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไข ที่ลูกค้าต้องการนะคะ ทางเราเดินแบงค์ให้ได้ทุกเอกสาร เอ่อ ทุกธนาคารนะคะ โดยนำเอกสารลูกค้ามาวิเคราะห์ให้ด้วยนะคะ ว่าเหมาะที่จะไปยื่นธนาคารใดดีสำหรับข้อมูลทางการเงิน แล้วก็คุณสมบัติส่วนบุคคลของลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้ามาตอนนี้ก็จะเห็นบ้านแต่ละหลังเนี่ยคือ มีงานเสร็จเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ หลังที่เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะต้องขออนุญาตลูกค้าล็อกแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวพื้นนะคะ เดี๋ยวตรงนี้จะมีการลงสีรองพื้น ทาสี พี่หญิงคะ อันนี้เรายังไม่ได้ลงสีรองพื้นค่ะ อ๋อค่ะ อันนี้ล้างเสร็จแล้วก็จะล็อกไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องมาลงสีเคลือบเงาที่พื้นตัวคอนกรีตสแตมป์อีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจแวะมาเยี่ยมชมติดต่อได้นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สอง เก้า สี่ เก้า ค่ะ สามารถเข้าชมด้านในได้นะคะ หลังที่ทำความสะอาดล็อกแล้วเนี่ยคือติดจองหมดแล้วนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่แบบสนใจอยากมีบ้านโซนนี้นะคะ ซอยเสริมสุวรรณ มาบตาพุด อำเภอเมืองจังหวัดระยอง ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ ยังมีอีกเฟสหนึ่งนะคะ ให้ลูกค้าเลือกจับจองนะคะ อดใจรอสักครู่เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในกันค่ะ สำหรับลูกค้าที่แบบมาดูแล้วโอ้โหชอบบรรยากาศมากเลย แต่อยากได้เป็นบ้านเดี่ยว เรามีบ้านเดี่ยวให้ลูกค้าเลือกด้วยนะคะ โซนที่เรายืนอยู่เป็นโซน A นะคะ โซน A เนี่ยก็จะมีบ้านเดี่ยวเช่นเดียวกัน อันนี้ที่เห็นเสายื่นขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นเข็มเจาะค่ะ ที่นี่เรามาตรฐานเข็มเจาะนะคะ แล้วก็รั้วกำแพงเนี่ยสูงสองเมตร หลังนี้เนี่ยพื้นที่ห้าสิบหกกว่าตารางวา เป็นหลังริมนะคะ เป็นบ้านเดี่ยว ถ้าลูกค้าสนใจจองได้ค่ะ ก็อยู่ในช่วงประมาณสี่เดือนก็ส่งมอบให้ลูกค้าแล้วนะคะ ช่วงระหว่างสี่เดือนเนี่ยระหว่างเนี้ย ถ้าลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องต้องวางแผนทางการเงินประมาณนี้ค่ะนะคะ ก็เตรียมเอกสารเสร็จก็บ้านเสร็จพร้อมๆกันค่ะ ลงตัวพอดี แต่สำหรับลูกค้าที่พร้อมแล้ว เอกสารพร้อม เอกสารการเงินไม่ติด เอกสารส่วนบุคคลครบ มีบ้านสำเร็จที่เป็นบ้านเดี่ยวอยู่ด้านหลังทาวน์เฮาส์ตรงนี้นะคะ เรียกได้ว่าที่นี่ The Marconi Respect มีให้ครบทั้งทาวน์เฮาส์และบ้านเดี่ยว แล้วก็ถ้าลูกค้าแบบมาดูแล้วอยากได้บ้านเดี่ยวที่พื้นที่กว้างๆ ที่นี่บ้านเดี่ยวของเราไซส์ใหญ่สุดเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดแปด ตารางวาค่ะ หนึ่งร้อยจุดแปด ตารางวาก็คือหนึ่งงานกับแปดตารางวานะคะ แต่ตัวบ้านจะได้เท่ากันนะคะ แต่ที่ดินจะได้เยอะกว่า ก็ลองมาเลือกแปลงได้ แปลงหนึ่งงานนะยังว่างอยู่นะคะ ลูกค้าที่สนใจแวะเข้ามาได้เลย สำหรับที่เนี่ยบ้านเดี่ยวอ่ะลูกค้ารายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ก็กู้ผ่านแล้วค่ะ สำหรับทาวน์เฮาส์นะคะ รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หลังหักรายจ่ายทุกอย่างแล้วนะคะ กู้ได้เลย รายจ่ายที่ แบงค์นำมาหักนะคะ ก็คือรายจ่ายที่เข้าระบบเครดิตบูโร เช่น ผ่อนรถ ผ่อนบัตร สินเชื่อเงินสด สินเชื่อเงินก้อน บัตรเครดิตต่างๆ นำมาคิดหมดเลยค่ะ ที่เข้าระบบเครดิตบูโรนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นไฟแนนซ์พวกแบบ leasing อะค่ะ พวกเนี้ยเขาจะไม่เข้าระบบเครดิตบูโร ธนาคารจะไม่ได้นำมาหักเป็นรายจ่าย ถ้าลูกค้าอยากรู้ว่า เอ๊ะ เรามีรายได้อะไรบ้างนะที่เข้าระบบเครดิตบูโร สามารถไปขอเครดิตบูโรได้ค่ะ ผ่านโทรศัพท์มือถือของเราได้เลย แอปพลิเคชันนะคะ แต่ว่าที่ขอผ่านแอปพลิเคชันได้ก็จะมีบางธนาคารยกเว้น อ่า เป็นบางธนาคาร ก็ให้ลูกค้าเข้าไปอัปเดตข้อมูลใน Google ค่ะ พิมพ์คำว่าสถานที่ขอเครดิตบูโรค่ะ ก็จะขึ้นมาเลย อัปเดตนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เข้าไปใน Google พิมพ์ว่าขั้นตอนการขอเครดิตบูโรค่ะ ก็จะขึ้นอัปเดตมาแล้วว่าขอผ่านแอปพลิเคชัน มีธนาคารไหนบ้าง ขอแบบออนไลน์ที่เคาน์เตอร์ธนาคาร ธนาคารไหนบ้าง แล้วไปขอแบบได้เลย ที่กรุงเทพ ขอได้ที่ไหนบ้างนะคะ มีข้อมูลครบค่ะ เราก็จะรู้เลยว่าข้อมูลของเรา การชำระเงินของเราตรงไหม ล่าช้าไหม มีพักชำระหนี้หรือเปล่า หรือมีหนี้อะไรที่แบบนานๆแล้วเราลืมจ่าย กลายเป็นแบ็คลิสต์ขึ้นมา มีไหมอย่างเงี้ย หรือไปค้ำประกันรถ ค้ำประกันสินเชื่ออะไรให้ใครแล้วแบบแยกทางจากเพื่อนมานานแล้ว ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนส่งหรือเปล่า กลายเป็นแบ็คลิสต์นะคะ ก็มีความเป็นไปได้ ลองเช็คดูค่ะ ชำระเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองก็ทราบข้อมูลทางการเงินและตรวจสอบไว้นะคะ แล้วสำหรับใครที่แบบ อืม เครดิตบูโรเราอ่ะใสๆเลย ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แต่แบงค์เขาไปตรวจบังคับคดีด้วยนะคะ เวลาเขาตรวจข้อมูลทางการเงินของเราอ่ะ ตรวจสองที่เลย ที่แรกก็คือที่เครดิตบูโร ที่ที่สองคือสำนักงานบังคับคดีค่ะ ถ้าเกิดบางคนเนี่ยคือในบูโรไม่มีแล้ว แต่ว่าเรื่องอ่ะไปหลุดอยู่ที่กรมบังคับคดี ผ่อนชำระอยู่หรือมีหมายเรียกไปขึ้นศาลอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ธนาคารเขาตรวจด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ไปเคลียร์ที่บังคับคดีอ่ะ เราก็ยังไม่สามารถยื่นกู้ซื้อบ้านได้นะคะ แต่ทุกคนที่มีประวัติแบ็คลิสต์ ประวัติชำระล่าช้า หรือประวัติเข้าบังคับคดีนะคะ ทุกคนก็สามารถยื่นกู้ซื้อบ้านได้หมดนะคะ เพียงแค่ว่าต้องไปเคลียร์หนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็อาจจะมีระยะเวลาที่เงื่อนไขของแต่ละธนาคาร อาจจะแบบ สามเดือน หกเดือน หนึ่งปี สองปี สามปี หรือห้าปีนะคะ สูงสุดเนี่ย ปิดแล้ว ยี่สิบ ปีถึงจะยื่นกู้ได้ กรณีแบบล้มละลาย หรือเป็นหนี้เกี่ยวกับบ้านนี่แหละ เคยซื้อบ้านแล้วก็ปล่อยทิ้งเข้าบังคับคดีอย่างเงี้ย บางธนาคารก็บอกต้อง ยี่สิบ ปีไปแล้วถึงจะยื่นกู้ได้ก็มี อันนี้คือรุนแรงสุดนะคะ ถ้าลูกค้าแบบอยากทราบข้อมูลด้านใดก็ inbox กันเข้ามาได้ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวทางเราก็จะแจ้งข้อมูลกลับให้ว่าต้องแก้ไขยังไง เดี๋ยวพาไปชมด้านในของตัวบ้านนะคะ อันนี้เป็นถังนะคะ ถังน้ำของดอทค่ะ ที่เราแถมให้ลูกค้าฟรีพร้อมติดตั้งนะคะ เป็นแบรนด์คุณภาพยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งต้องดอทเท่านั้น <laughs> อันนี้ที่เขาโฆษณามานะคะ ของเราก็สั่งถังถังดอทนะคะ เข้ามาให้ในทุกๆโครงการนะคะ ติดตั้งให้ฟรีค่ะ มีปั๊มน้ำด้วยนะคะ แต่ปั๊มยังไม่มาส่ง นี่ก็ติดตั้งให้ฟรี เดี๋ยวพาไปดูหลังที่แบบ จะรกๆหน่อยยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เนี่ยทุกหลังติดจองหมดแล้วนะคะ แต่ว่าการจองหมายถึงว่ายังไม่ได้โอนนะคะ ก็อาจจะมีหลุดจองนะคะ ก็ลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เผื่อมีหลังไหนหลุดจองเราก็จะแจ้งไปให้ทราบอีกครั้งหนึ่งลูกค้าที่มีความพร้อมก็ยื่นกู้ต่อได้เลยนะคะ ฟรีดาวค่ะ ฟรีโอน ฟรีจำนอง มิเตอร์น้ำไฟฟรีค่ะ โรงจอดรถทำให้ฟรี แถมแอร์ฟรี หมื่นสองพัน บี ที ยู ถังน้ำพันลิตรแถมฟรี มิเตอร์น้ำ เอ่อ มอเตอร์น้ำค่ะ แถมฟรี เป็นออโต้ พร้อมติดตั้งให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันนะคะ บานประตูนี่เป็นเหล็กจริงนะคะ แล้วก็เป็นเหล็ก เหล็กกล่องหนึ่งนิ้วแบบแข็งแรงค่ะ ช่วงนี้เหล็กก็ขึ้นราคานะคะ ลูกค้า แล้วก็ไม่ลดสเปคนะคะ ยังคงใช้สเปคเหมือนเดิม แล้วก็รั้วกำแพงบ้านเนี่ยเราให้สูงสองเมตรกันไปเลยนะคะ ให้ความเป็นส่วนตัวกับลูกค้า แล้วก็อันนี้เป็นหลังริมก็จะเดินด้านข้างของตัวบ้านได้ แล้วก็ความพิเศษก็คือจะมีหน้าต่างข้างบ้าน แต่รั้วที่กั้นระหว่างตัวบ้านด้านหน้าก็จะให้ได้เห็นหน้ากันพูดคุยกันนะคะ เป็นเพื่อนบ้านกันก็อยู่ที่ระดับหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร ตรงนี้เนี่ยด้านหน้าโรงจอดรถนะคะ เราใช้เป็นคอนกรีตสแตมป์แต่อันนี้ก็จะลงเคลือบเงาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากเคลียร์บ้านเสร็จนะคะ ด้านหน้าก็จะมี terrace ยื่นออกมาแบบนี้ให้ค่ะ แล้วก็มีพื้นที่จัดสวน ถ้าลูกค้ามีรถสองคันก็ไม่ต้องจัดสวนจอดรถได้เลยค่ะ เปิดได้เต็มบาน จอดรถได้สองคัน โทนสีเป็นสีขาว off-white ตัดด้วยสีน้ำตาล แล้วก็สีเทาอ่อนๆนะคะ ข้างบนก็ ใส่บัวนะคะ ได้ความละมุนละมุนค่ะที่นี่สไตล์ Modern Contemporary นะคะ เรียบหรูสบายตาค่ะ โทนกระจกก็เป็นแบบกรอบอลูมิเนียมสีดำกระจกเขียวตัดแสง ด้านบนของหลังคาเป็นเมทัลชีตนะคะ บุแผ่นสะท้อนความร้อน ช่วยให้ประหยัดค่าไฟฟ้าค่ะ ค่าไฟฟ้าก็ขึ้นนะคะ ช่วงนี้ แต่ค่าบ้านเราไม่ขึ้นนะคะ สเปคของอะไรเราก็คือยังคงคุณภาพดังเดิมค่ะ มั่นใจได้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะคะ อันนี้ก่อนเข้าบ้านนะคะ ขอแวะตรงนี้นิดนึงนี่ ก็จะมีบาน หน้าต่างด้านข้างตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าแบบอยู่ในบ้านแล้วไม่อยากเปิดประตูหน้าบ้านจะนอนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ปิดประตูหน้าบ้านแล้วก็แง้มบานกระจกตรงนี้ระบายอากาศได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ตกแต่งลวดลายด้วย สีน้ำตาลนะคะ บานหน้าต่างเราเป็นบาน oversize นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นบล็อกไฟค่ะ เอาไว้ทานปิ้งย่างนะคะ หรือจะไว้ทำความสะอาดรถนะคะ เสียบเชื่อมต่อได้เลย มีก๊อกสนามให้นะคะ หนึ่งจุด ก็เปิดเข้ามาด้านในค่ะ ด้านในก็จะเป็น ฝ้าฉาบเรียบแต่งหลุมซ่อนไฟแบบนี้ค่ะ ยาวไปถึงด้านท้ายเลยค่ะ ก็มีเมนเบเกอร์ ด้านในเป็นโทนสีขาว off-white นะคะ นี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังนี้จะเสร็จเป็นหลังสุดท้ายค่ะ พื้นด้านในนะคะ ก็จะเป็นพื้นแกรนิโต้ค่ะ บานประตูก็จะเป็นโทนสีขาวนะคะ เช่นเดียวกับตัวผนัง บาน อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ Master Bedroom ขนาดใหญ่แค่ไหนก็สามารถใส่ที่นอนหกฟุต ใส่ตู้เสื้อผ้าสามบานได้ สตูแต่งตัวเข้าไปได้เลย ก็ยังแบบหลวมๆ สบายๆนะคะ กระจกบาน oversize นะคะ ถ้าลูกค้ามาดู บาน oversize หมายถึงอะไร ก็คือใหญ่กว่าขนาดที่เป็นกระจกสำเร็จรูป ถ้าเราไปเดินตามห้าง ห้างขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง ชั้นนำต่างๆนะคะ ก็จะเห็นว่าถ้าเป็นบานมาตรฐานเนี่ย ก็อยู่ที่ความกว้างประมาณ หกสิบนะคะ หกสิบ สูงเมตรหนึ่งประมาณนี้ค่ะ หกสิบ เมตรยี่สิบ ประมาณนี้นะคะ สองช่องรวมกันบางสลับก็เป็นแบบเมตรคูณเมตรยี่สิบประมาณนี้ แต่ถ้าลูกค้ามาดู ของเราเนี่ย เป็นสั่งตัดพิเศษค่ะ บาน oversize นะคะ ความกว้างของบานหน้าต่างอ่ะ เมตรยี่สิบ ความสูงอยู่ที่เมตรแปดสิบ สูงโปร่งมากค่ะ แล้วก็บาน fix อันนี้เช่นเดียวกัน ถ้าเป็นตามห้างที่ขายวัสดุก่อสร้างสำเร็จแบบนี้ก็มีขายนะคะ แต่เขาจะเป็นบานไซส์เล็กค่ะ อยู่ประมาณเมตรหนึ่ง หกสิบคูณหนึ่งเมตรประมาณเนี้ย ไม่ก็สี่สิบคูณหนึ่งเมตร แต่อันนี้เราให้แบบ oversize ไซส์ใหญ่ มันก็จะ match กับตัวบ้าน ทำให้บ้านดูหรูหราโออานะคะ อันนี้มีบานประตูกระจกกั้นนะคะ เป็นห้องนอนที่สาม เดี๋ยวเราแอบแวะห้องนอนที่สองกันนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนที่สองค่ะ ขนาดห้องนอนที่หนึ่งกับห้องนอนที่สองขนาดเท่ากันเลย แต่ห้องนอนที่สองจะมีความว้าวตรงที่นี่เรามีห้องน้ำ ส่วนตัวให้ด้วย ปกติเนี่ยถ้าลูกค้าอาอาจจะไปดู ดีไซน์ทาวน์เฮาส์ต่างๆ เขาจะมี สองแบบคือห้องน้ำอาจจะอยู่ตรงกลางระหว่างห้องนอนที่หนึ่งกับห้องนอนที่สอง แต่ของเราเนี่ยดีไซน์ให้ห้องน้ำทั้งสองห้องไปอยู่ด้านท้ายของตัวบ้านเลยไม่อยู่ตรงกลางสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาทาวน์เฮาส์ที่ห้องน้ำอยู่ด้านหลังบ้าน อยากให้มาเยี่ยมชมที่นี่นะคะ The Marconi Respect ของเราทำห้องน้ำไว้ด้านหลังนะคะ ก็จะสะดวกสบายในเรื่องของกลิ่นการดูดซ่วมต่างๆในระยะยาวการ maintenance ต่างๆก็จะง่ายนะคะ แล้วก็ วัสดุสุขภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเราปูกระเบื้องชนฝ้าเลยนะคะ เข้ามาเรารู้สึกว่าตัวบ้านเนี่ย สูงโปร่ง แล้วก็มีช่องสำหรับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้ มีช่องแสงใช้กระเบื้องลายหินอ่อนนะคะ สุขภัณฑ์ต่างๆก็จะเป็นตัวอลูมิเนียมชุบซิงค์แบบนี้นะคะ ทั้งเซตค่ะ สีจะวาวๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ บานกระจกก็เป็นแบบบานใหญ่แบบนี้เลยค่ะ แต่ด้วยความที่เราให้ห้องน้ำถึงสองห้องน้ำนะคะ ขนาดห้องน้ำก็อาจจะเป็นแบบไซส์มินิมอลนะคะ แต่ก็คือใช้งานได้อย่างดีนะคะ น้ำหนักร้อยกว่ากิโลก็เข้าไปก็คือยังไม่แออัดค่ะ อันนี้เราออกมาบริเวณห้องโถงอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบานกระจกบานสไลด์ที่แบบว่าสามารถสไลด์เปิดปิดเป็นห้องนอนที่สามได้นะคะ ซึ่งห้องนี้เราสามารถยืดหยุ่นยืดหยุ่นทำเป็นห้องอเนกประสงค์ได้ ไม่ว่าจะทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุนะคะ ก็ดีเลย เนื่องจากว่าเป็นบานกระจกสไลด์มองเห็นกันนะคะ แล้วก็ ผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการกลั้นปัสสาวะการอุจจาระเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเดินทางมาไกลไม่ได้นะคะ ก็เนี่ยค่ะอยู่ติดห้องน้ำเลย ก็สามารถเข้าห้องน้ำได้สะดวกรวดเร็วนะคะ คนไข้ที่แบบเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยหรือผู้สูงอายุก็แบบอยากจะอยู่ใกล้ๆห้องน้ำเนี่ยเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับห้องนี้ หรือถ้าลูกค้าแบบใช้ห้องนอนแค่สองห้องมีคุณพ่อมีคุณลูกคุณแม่แค่นี้นะคะ ห้องนี้ก็สามารถทำเป็นห้องกาแฟห้องไลฟ์สดหรือห้องทานอาหารเบาๆได้เลยนะคะ เรียกว่าห้องนี้ยืดหยุ่นมากๆทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้ หรือจะทำเป็นห้องทานกาแฟห้องไลฟ์สดหรือห้องทานข้าวก็ได้นะคะ ยืดหยุ่นมากๆสำหรับห้องนี้ สวิตช์ไฟปลั๊กไฟมีให้ครบค่ะทั่วทั้งห้อง ห้องน้ำเนี่ยเราดีไซน์ทุกอย่างเหมือนกันทั้งสองห้องเลยนะคะ ห้องน้ำเหมือนกันทั้งสองห้องวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ อยากให้ลูกค้าได้สังเกต ตัวบานประตู อันนี้เป็นเกรด เอ เลยนะคะ กรอบประตูก็เป็น ยู พี วี ซี ประตูก็เป็น ยู พี วี ซี แบบหนาค่ะ สวย บล็อกไฟนะคะเป็นสองของฮากก ก็จะได้ความขาวเนียน อวบ มันดูอวบๆอะปักอะอวบๆนูนๆสวยอะ เปิดมาหลังบ้านแบบเย็นมาก หน้าบ้านหันทิศใต้นะคะสำหรับทาวน์เฮาส์หลังบ้านก็จะเป็นทิศเหนือค่ะ อากาศดีลมโฟเย็นสบายละแล้วหลังเนี้ยเป็นทาวน์เฮาส์หลังที่พื้นที่หลังบ้านเหลือเยอะที่สุดค่ะ พื้นที่เหลือเยอะมาก แล้วก็เราให้กำแพงที่สูง แล้วก็มีพื้นที่ครัวด้านหลังตรงนี้เป็นครัวไทยนะคะ มีเคาน์เตอร์ มีซิงค์ มีตู้เก็บของให้ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับติดตั้งถังน้ำกับปั๊มน้ำให้ฟรีเทไว้แล้วเรียบร้อย รอติดตั้ง แล้วก็มีส่วนของก๊อกสนามให้นะคะ ถ้าลูกค้ามายืนเนี่ย โอ้โห รั้วแบบว่าเป็นส่วนตัวมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็เดินด้านข้างบ้านทะลุออกไปบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องระบายอากาศของห้องน้ำทั้งสองห้องค่ะ ก็จะหันหลังชนกับบ้านเดี่ยวแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นพื้นที่ว่างด้านหลังนะคะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถต่อเติมได้ หรือจะปลูกพืชผักสวนครัว หรือจะทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นสบายๆชิลๆได้เลยนะคะ เนื่องจากว่าเราทำรั้วเนี่ยสูง ทำให้ลูกค้าได้มีความเป็นส่วนตัวมากๆนะคะสำหรับการทำกิจกรรมกิจกรรมต่างๆร่วมกันภายใน ครอบครัวนะคะสำหรับที่นี่ The Marconi Respect นะคะ ก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยที่มีความสนใจอยากหาบ้านโซนมาบตาพุดนะคะ จังหวัดระยองก็อยากให้ได้เข้ามาเยี่ยมชมดูกันก่อนก่อนที่จะแบบตัดสินใจเลือกซื้อบ้านนะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับที่นี่อีกหนึ่งโครงการนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมดูกันก่อนว่าติดขัดตรงไหนไม่เป็นไรไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าการซื้อบ้านเนี่ยเข้าใจลูกค้าอยู่แล้วว่าก็จะต้องเลือกให้แมทกันกับทุกคนในครอบครัวนะคะ เพราะว่าเวลาซื้อบ้านเนาะอย่างน้อยก็ต้องมีคุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ ก็มาดูกันว่าเส้นทางการใช้ชีวิตของแต่ละคนเนี่ยต้องเดินทางไปไหนบ้าง สะดวกไหมรถประจำทางวัดโรงเรียน อยู่ใกล้ไหมโรงงานไกลหรือเปล่านะคะ แต่ที่พูดมาเนี่ยมีครบเลยนะคะ ตลาดลานปูนประมาณหนึ่งกิโล วัดมาบตาพุดนะคะ โรงเรียนมาบตาพุด นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด นิคม อาร์ ไอ แอล ต่างๆ หรือจะไปทำงานในตัวเมืองห้างแฟชั่นแหลมทองระยอง เซ็นทรัลระยอง บิ๊กซี โลตัส เรียกว่าตรงนี้เป็นใจกลางที่เดินทางไปตรงไหนก็ไม่ไกลนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ สวัสดีค่ะ